3CG Studio Presents เปิดแฟ้มประวัติข้อมูล Beast Wars ตอนที่ 1 Fuzors ยังอยู่กันในยุคแห่งสัตว์ร้ายก่อนที่จะได้ดูหนังภาคใหม่นี้อีกราวๆครึ่งปี ระหว่างนี้ลองมาดูกันว่าในยุคสัตว์ร้ายก็ยังมี Transformer สายพันธุ์พิเศษที่มีมากกว่าที่ปรากฏตัวในเนื้อหาแอนิเมชันอยู่อีกหลายรูปแบบ โดยจะไล่ให้ดูในแต่ละคลิปว่ามีอะไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับผม Fuzors เป็นชื่อสายพันธุ์ย่อยของ Transformer ในยุคสัตว์ร้ายที่เกิดความผิดปกติของกระบวนการสแกน DNA ที่เกิดรวนขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้การแปลงร่างของ Fuzors จะเป็นการแปลงร่างของสัตว์ประหลาดที่มีส่วนผสมของสัตว์สองชนิดในตัวเดียวกัน โดยหลักปกติแล้ว ระบบสแกน DNA มักจะมีโปรแกรมที่คอยป้องกันขั้นตอนในการเลือกสแกนสิ่งมีชีวิต โดยจะเลือกมาเพียงชนิดเดียวเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการฟอร์มตัวและการแปลงร่างภายหลังด้วย แต่ด้วยระบบรวนที่เกิดจากเหตุการณ์ Planet Buster ถูกทำลายและคลื่นควอนตัมนี้ กลับทำให้ระบบสแกน DNA เลือกสิ่งมีชีวิตมา2ชนิด ผสมกับโปรโตฟอร์มในร่างเดียวจะเกิด Transformer สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา อีกทั้งความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับ Stasis Pod อันเกิดมาจากการระเบิดของอาวุธ Planet Buster จนเกิดคลื่นควอนตัมแผ่กระจายลงมาอาบยังดาวโลก และทำให้ Stasis Pod หลายอันที่ร่วงลงมาจากแรงระเบิดทำให้อาบคลื่นควอนตัมด้วย ส่วนหนึ่งทำให้เหล่า Fuzors มีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับเหล่า Transmetal ในแง่ของการมีพื้นผิวภายนอกบางส่วนที่เป็นโลหะผสมสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาขึ้นมาจะเป็นเนื้อโลหะที่แวววาวแบบเดียวกันกับ Transmetal Fuzors ฝ่าย Maximal ประกอบไปด้วยนักรบ 5 ตัวได้แก่ Silver Bolt ใจบริสุทธิ์ แข็งแกร่ง รวดเร็ว คือคุณสมบัติ 3 อย่างที่หล่อหลอมกันขึ้นมาจนเป็น Silver Bolt โดยเฉพาะสำนึกและการแยกแยะดีชั่วที่เข้าเส้นซะจนแม้แต่ Maximal ด้วยกันเองยังมองว่า Silver Bolt มีบุคลิกที่เป็นปัญหาด้วย กิริยาที่สุภาพเรียบร้อย น้ำเสียงที่โคตรไพเราะ ช่างเจรจาคำหวานราวกับพระเอกลิเก แถมยังช่างพูดสุนทรพจน์ราวกับว่าจะเป็นพระเอกของเรื่องซะเอง ยังทำให้แม้แต่ Optimus Primal ยังต้องมองบน โดยสิ่งเหล่านี้แทบไม่ต่างอะไรกับดาบสองคมสำหรับ Silver Bolt โดยมากเขามักจะชี้ขาดผิดถูกได้แบบแยกขาวและดำอย่างซื่อตรงสมกับหมาป่าทรนงที่เป็นส่วนหนึ่งในร่างแปลงของเขา แต่สิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิต Silver Bolt มองเป็นสิ่งเทาๆก็คือ Black Arachnia ที่ทำให้สำนึกและแยกแยะผิดถูกของเขาต้องสั่นคลอน ความรักที่เขามีต่อนาง Predacon ตัวร้ายทำให้พระเอกรายนี้ถึงกับเป๋ ซึ่งเดิมทีนางเป็นโปรโตฟอร์มของ Maximal จึงเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ Silver Bolt ตั้งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะดึง Black Arachnia ให้กลับมาอยู่ฝ่ายคนดีไม่ว่าจะต้องตามตื้อหรือต้องเผชิญด้วยความไม่ไว้วางใจของ Maximal ด้วยกันเองก็ตาม เพื่อพิสูจน์ว่ารักแท้สามารถเอาชนะได้ทุกอย่าง ร่างแปลงของ Silver Bolt คือหมาป่าสีเทาเงินแต่มีปีก หางและขาทั้งสองข้างของเขาเป็นนกอินทรีถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงกริฟฟอนไว้ก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถบินบนฟ้าได้อย่างอิสระ อาวุธของเขาคือจรวดมิสไซล์ขนาดใหญ่ ที่ซ่อนอยู่ในขนปีก โดยจะยิงออกมาจากปลายปีกทั้งสองข้าง และยังใช้ได้ในร่างหุ่นยนต์ และยังมีอาวุธที่คล้ายทวนสั้น2ชิ้นที่ดึงออกมาจากขนปีกที่ว่าได้อีกด้วย แอร์แฮมเมอร์ แอร์แฮมเมอร์โดดเด่นในเรื่องความเร็วไม่ว่าจะในน้ำหรือกลางอากาศ จนจัดได้ว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่รวดเร็วที่สุดทั้งสองภพ จึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในภารกิจสอดแนมจากที่ไกลๆ ด้วยดวงตาที่เฉียบคมของเหยี่ยว และการจู่โจมที่ดุดันใต้น้ำของฉลาม แอร์แฮมเมอร์จัดเป็นพวกไม่ช่างพูด เงียบขรึมแต่จริงจังกับเป้าหมายโดยไม่แสดงออกว่าในใจเขาจะคิดอะไร และจะไม่เคลื่อนไหวอย่างบุ่มบ่ามจนกว่าจะแน่ใจ แม้ว่าความเงียบขรึมของเขาจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาน่าคบ แต่ความสามารถในการรบก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นเป็นที่ชื่นชมในหมู่ของพวกแม็กซิมัลตลอดมา ร่างแปลงของแอร์แฮมเมอร์จะเป็นสัตว์ประหลาดที่มีส่วนผสมของฉลามหัวค้อน ที่มีฟันอันแหลมคม แต่มีปีกและขาที่มีกรงเล็บแหลมคมของเหยี่ยว ในร่างหุ่นยนต์เขาจะมีมือขวาที่เป็นรูปร่างคล้ายกับขากรรไกรเป็นอาวุธใช้งานได้อย่างเฉียบคมผิดกับรูปลักษณ์อันเรียบง่าย แบนทอร์ แบนทอร์เป็นนักรบแม็กซิมอลในอุดมคติเพราะเขานั้นทั้งแข็งแกร่ง ว่องไว เป็นนักรบที่มีระเบียบวินัย และเต็มไปด้วยกลยุทธ์ที่หลากหลาย โดยเฉพาะการรบแบบกองโจรและวินาศกรรม ยิ่งรวมกับร่าง Fuzors ของเขาที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระทั้งบนพื้นและตามยอดไม้ ยิ่งทำให้สมรภูมิใหม่บนดาวโลกเปรียบเสมือนบ้านสำหรับเขา เพราะเขาสามารถสะกดรอยหรือซุ่มรอเหยื่อได้อย่างใจเย็นและอดทนจนเพรเดคอนเป็นเหยื่อเข้ามาสู่วงล้อมให้เขาเชือดแบบสบายๆ ด้วยสารพัดกับดักสายระเบิด แม้ว่าเขาจะพยายามเป็นกำลังสำคัญในการรบของฝ่ายแม็กซิมอล แต่ก็เป็นได้เพียงแค่ช่วงเวลาที่ใจของเขาสงบ แต่ถ้าตะบะแตกเมื่อไหร่ นั่นคือความบรรลัยของคนที่อยู่รอบข้าง เพราะเขาจะโจมตีใส่ทุกคนที่อยู่ในระยะอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง และจะไม่หยุดจนกว่าเขาจะอารมณ์ดีและใจสงบลงได้เองเท่านั้น แบนทอร์จะเป็นนักสู้ที่ถนัดการรบแบบมือเปล่าด้วยกล้ามเนื้อที่ทรงพลังและยืดหยุ่น ทำให้เขาเป็นนักสู้ที่อันตราย แต่ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของพวกเขาก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ ร่างแปลงของเขาคือสัตว์ประหลาดที่ผสมกันระหว่างลำตัวและขาทั้งสี่ข้างของเสือโคร่ง แต่มีหัวเป็นลิงแมนดริล ทำให้เขาสามารถเคลื่อนไหวในพื้นที่ป่ารกได้ทั้งบนพื้นและตามยอดไม้ ส่วนในร่างหุ่นยนต์เขาจะมีดาบที่ประกอบขึ้นมาจากส่วนหลังและหาง แต่ทีเด็ดของเขาคือหมัดอันทรงพลังที่ได้แรงส่งมาจากระบบลูกสูบพิเศษบริเวณแขนขวา น็อกโทโร่ น็อกโทโร่อาจจะดูเป็นคุณปู่ขี้หงุดหงิดทำหน้าตาบึ้งตึง แต่ด้วยเขาเป็นหนึ่งในแม็กซิมอลที่อายุมากที่สุดตัวหนึ่ง แต่อายุที่มากนั้นก็เป็นแค่ตัวเลข ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาเชื่องช้าอึดอัด แต่กลับกันกลับทำให้เขาเป็นพวกมุทะลุ หัวร้อนตามอายุที่มากขึ้นด้วยแนวคิด ลุยก่อน คิดทีหลัง เปิดก่อนได้เปรียบ ทำให้พวกวัยรุ่นเกรียนๆจะได้เจอกับลุงบูสุดเก๋าตามฉบับผู้เฒ่าไปตามๆกัน เพราะเขาถนัดการต่อสู้แบบมือเปล่าอยู่เดิม และมาบวกกับเขาที่อยู่บนหัว กรงเล็บและกล้ามเนื้ออันทรงพลัง ยิ่งมีลูกบ้าความหัวร้อน ที่เป็นทุนทำให้เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวทีเดียว แต่เขาก็ยังมีด้านดีของความเป็นผู้ใหญ่ที่พยายามสั่งสอนถ่ายทอดประสบการณ์ให้แก่เหล่านักรบรุ่นหลังที่อยู่ในทีม แต่ก็ไม่ค่อยจะมีใครฟังแกเท่าไหร่ ร่างแปลงของเขาจะเป็นสัตว์ประหลาดที่มีหัวและลำตัวคล้ายกับวัวบลา แต่มีปีกและเล็บยาวๆแบบค้างคาว อาวุธของเขามีเพียงแค่เขาและกรงเล็บ ที่บริเวณปีกเท่านั้น แต่ก็มากพอที่จะประยุกต์ใช้กับมวยสุดเก๋าของเขา ถ้าใครยังไม่หนำใจอีก เขาก็ยังสามารถปล่อยสายฟ้าออกมาจากกรงเล็บเพื่อเป็นอาวุธยิงได้อีกด้วย ทอก้า ร่าง Fuzor ของทอก้าได้รวมเอาความแข็งแกร่งผืนดินและผืนน้ำเอาไว้ในร่างเดียว ร่างกายอันใหญ่โตของเขาเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงมากกว่าทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าของเขามากมาย เพราะงาของเขาก็เสียบร่างเพรดคอนจนทะลุได้อย่างง่ายดาย ยังไม่นับเรื่องร่างกายที่สูงตระหง่านในสนามรบราวกับเป็นหอคอยเคลื่อนที่ ก็ทำให้ฝ่ายเดียวกันยิ่งฮึกเหิมและทำให้ศัตรูใจฝ่อได้ในเวลาเดียวกัน แต่นอกสนามรบแล้ว ทอก้าค่อนข้างเก็บตัว introvert ครุ่นคิด อยู่คนเดียว จนทำให้ดูจะขี้อายเลยด้วยซ้ำ บุคลิกนี้ทำให้เขาสามารถใช้คำอธิบายว่าพูดน้อยต่อยหนักได้อย่างเต็มรูปธรรม ร่างแปลงของเขาคือสัตว์ประหลาดที่มีหัวและลำตัวจนหางที่เหมือนกับวาฬเพชฌฆาต แต่มีงาขนาดใหญ่ทั้งสองข้างอยู่ใต้ปาก และขาทั้งสี่ข้างที่คล้ายกับช้าง ในร่างหุ่นยนต์เขาจะมีอาวุธเป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ซึ่งสามารถเจาะหรือตัดโลหะได้อย่างราวกับเลเซอร์ แต่ก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับงาขนาดใหญ่ที่เสียบทะลุร่างของศัตรูได้ง่ายดายราวกับเสียบกระดาษกันเลยทีเดียว Fuzors ฝ่ายเพรดคอนก็มีนักรบทั้งหมด 5 ตัว ประกอบด้วย Quick Strike Quick Strike เป็นพวกนิยมความรุนแรง บ้าสาดกระสุนส่งเดชโดยไม่ได้มองว่าตัวเองกำลังจะโดนกระทืบ เจ้าซื่อบื้อนี้กระหายอยากจะอัดแต่คนอื่นอย่างเดียวจนดูจะกลืนกินสำนึกเดิมที่เป็นโปรโตฟอร์มของแม็กซิมอลจนหมดสิ้น แต่ด้วยความซื่อบื้อคิดน้อยด้อยปัญญาก็ทำให้ Quick Strike ถูกชักจูงได้ง่ายจนเมกาทรอนเห็นผลประโยชน์ในการใช้งาน แต่กระนั้นก็ไม่ได้มีแต่เมกาทรอนเท่านั้นที่โน้มน้าว Quick Strike ได้ ทั้งทาแรนทูรัสและแบ็กอารักเนียก็สามารถจูงจมูกเจ้าบื้อนี้ได้บ่อยๆ จนทำให้วิธีที่ดีที่สุดสำหรับเมกาทรอนที่จะควบคุม Quick Strike ได้ก็คือคำขู่ฆ่าแบบเดิมๆที่ได้ผลตลอด เพราะถึง Quick Strike จะกล้าบ้าบิ่นแค่ไหนก็กลัวตายเหมือนกันนั่นแหละ ร่างแปลง Quick Strike คือแมงป่องสีเหลืองทองที่มีหัวงูเห่าอยู่ที่ปลายหางแทนเหล็กใน โดยส่วนของงูเห่าจะกลายเป็นแขนขวาในร่างหุ่นยนต์ที่ใช้ยิงลำแสง ซึ่งสามารถใช้เป็นพลังโจมตีได้ และขาทั้ง 8 ของมันจะกลายเป็นมือซ้ายขนาดใหญ่ บัสครอล บัสครอลดูเหมือนจะเป็นพวกป่าเถื่อนและเป็น Fuzor ที่ทรงพลัง กระหายการต่อสู้และทำตัวอวดดีบ้าระห่ำ มันดูเป็นแบบนั้น แต่น้อยคนจะรู้ว่าเบื้องลึกบุคลิกที่ดูอันตราย อวดตัวจนเยาะเย้ยผู้อื่นตลอดเวลาของมัน เป็นเพียงภาพลวงตาที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเปลือกหุ้ม ปิดบังความวิตกจริต และไม่มั่นใจในตัวเองเท่าใดนัก โดยมันมักจะเอาหน้ากากนี้มาปิดบังความวิตกกังวลจากคนรอบข้างที่จะจ้องจับผิดมัน จนมักจะปลีกตัวออกไปฉายเดี่ยวทำงานคนเดียวเพื่อหลบเร้นสายตาของคนรอบข้างแทน ร่างแปลงของบัสคอลคือสัตว์ประหลาดที่มีร่างกายผสมระหว่างตั๊กแตนตำข้าวสีสันสดใส ที่มีขาหน้าราวกับเคียวแต่มีขาหลังกิ้งก่า โดยในร่างหุ่นยนต์ปกติจะพับเอาปีกและขาเก็บไว้ที่ด้านหลังแต่ก็สามารถถอดออกมาประกอบเป็นอาวุธเคียวคู่ได้ ในส่วนของก้นของตั๊กแตนก็สามารถถอดติดเป็นโล่ที่แขนซ้ายได้เช่นกัน เทราเกเตอร์ เทราเกเตอร์เป็นเพรเดคอนที่เหม็นเน่า ไม่ใช่ชื่อเสียงฉาวโฉ่แต่เหม็นจริงๆตรงตัว เนื่องด้วยมันเป็นพวกซกมก ชอบเอาตัวเกอะกลั้วโคลนตม และสิ่งปฏิกูลอื่นๆในท่อระบายน้ำหรือบึงน้ำเน่าจนเป็นนิสัย เลยทำให้รับภารกิจเหม็นๆอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งมันก็ปรับนิสัยซกมกนี้ให้เป็นประโยชน์ในการทำภารกิจดักซุ่มโจมตีในการพรางตัวให้เนียนไปกับสภาพแวดล้อมที่เป็นบึงหรือโคลนตมได้อย่างกลมกลืน และน่าแปลกคือแม็กซิมอลส่วนใหญ่กลับไม่ได้กลิ่นเหม็นของมัน หรือรู้สึกว่ามันซุ่มอยู่แถวนั้นจนมันสายไปซะแล้ว แต่ด้วยนิสัยขาดสุขอนามัยอย่างรุนแรง ก็ทำให้ระดับวงจรภายในของเทอร่าเกเตอร์เองต้องสัมผัสกับสิ่งสกปรกแบบเกินลิมิตจนรับไม่ไหว ชนิดที่ว่าวงจรพังกันบ่อยครั้งเลยทีเดียว ร่างแปลงของเทอร่าเกเตอร์คือจระเข้ที่มีกระดองสุดหินของเต่าสแนปปิ้ง มันจึงเป็นทั้งอาวุธโจมตีคือขากรรไกรสุดโหดของจระเข้และเครื่องป้องกันคือกระดองเต่าที่แข็งแรง ในร่างหุ่นยนต์ ส่วนกระดองเต่าจะกลายเป็นโล่แขนซ้ายที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับเพชร ส่วนหางและขาหลังของจระเข้จะแปลงเป็นอาวุธที่ผสมกันระหว่างกระบองและปืนบลัสเตอร์แบบหัวแฝดที่สามารถยิงลำแสงความร้อนระดับที่เผา transformers ให้สุกได้แบบสบาย อินเจคเตอร์ อินเจคเตอร์เป็นพวกที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเคารพตัวเองเพราะมันเคารพตัวเองมากเกินไปจนเรียกว่าหลงตัวเองจะดีกว่า เรียกง่ายๆว่าเฮอร์มอยนั่นแหละ เพราะรูปร่างที่โคตรประหลาดของมัน แม้แต่ตัวอินเจคเตอร์ก็คิดเสมอว่าตัวมันเองโคตรจะหล่อด้วยขาทั้งหกข้างและครีบเงี่ยงอันอลังการของมัน เหมือนจะเป็นมุมมองที่ไร้สาระ แต่โดยสายเลือดแล้วพวกมันเป็นพวกเหลี่ยมจัด มีจิตมุ่งร้ายที่รุนแรง ทำให้มันเป็นศัตรูที่อันตรายมาก ร่างแปลงของอินเจคเตอร์คือสัตว์ประหลาดที่มีหัวและครีบเงี่ยงของปลาสิงโต แต่มีปีกและลำตัวส่วนหลังเป็นของตัวต่อ ทำให้อาวุธที่ร้ายกาจของอินเจคเตอร์คือพิษไซเบอร์ที่สามารถทำลายระบบประสาทที่มีอยู่ในเงี่ยงบนหัวปลาและเหล็กในตัวต่อตรงก้น โดยในร่างหุ่นยนต์ส่วนใหญ่จะเป็นปืนบลัสเตอร์ที่ยิงได้ทั้งจรวดมิสไซล์และพิษไซเบอร์ โดยอินเจคเตอร์จะเป็นหนึ่งในทัพอากาศที่เชี่ยวชาญมากของฝ่ายเพรเดคอน บวกกับร่าง Fuzors ที่มีปลาสิงโตเป็นส่วนประกอบ ก็ทำให้มันสามารถรบในใต้น้ำได้โดยการซุ่มโจมตีบริเวณน้ำตื้น สกายชาโด สกายชาโดเป็นนักการเมืองที่ฉาวโฉ่ก่อนจะได้ร่างสัตว์ Fuzors มาซะอีก ในฐานะของนักการเมืองที่มีตัวกลั่นที่เป็นเสน่ห์ ปากหวาน มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่เปล่าเลย เพราะมันเก่งเรื่องแทงข้างหลังคนอื่น จนทำให้ประวัติของมัน แม้แต่สตาร์สครีมก็อาจจะกลายเป็นแค่เด็กอมมือไปเลยทีเดียว มันเข้าร่วมกับเพรเดคอน และใช้อุบายถนัดในการให้ความช่วยเหลือ หวังผลประโยชน์ตอบแทนเพื่อเป็นสิ่งตอบแทนซะมากกว่า เล่ห์เพทุบายของมันยังลามไปถึงการใช้ในสนามรบอีกด้วย ไม่ใช่ในแง่ของการสอดแนม แต่ยังรวมไปถึงเทคนิคการซุ่มโจมตีอีกด้วย ดูแล้วช่างมีเสน่ห์อีกทั้งสกายชาโดว์เองก็ยังมีความอดทนเพียงพอที่จะชักใยอยู่เบื้องหลัง และหาผลประโยชน์อย่างเงียบๆ จนอาจจะทำให้ skill นักการเมืองของมันอาจเทียบเคียงได้กับเมกาทรอนเลยด้วยซ้ำ ร่างแปลงของ Sky Shadow จะเป็นสัตว์ประหลาดที่มีร่างกายเป็นอีกัวน่า แต่มีปีกและหางแบบแมลงปอ โดยจะมีอาวุธ2อย่างคือ ปีกคู่ที่คมราวกับดาบ ซึ่งสามารถตัดร่างของแม็กซิมอลที่ไม่ทันระวังตัวได้แบบสบายๆ และอีกทั้งยังสามารถยิงจรวด missile ได้จากหางแมงปอได้อีกด้วย ในร่างหุ่นยนต์ ปีกคู่ที่คมกริบจะติดตั้งอยู่ที่แขนขวาในสภาพของอาวุธรูปทรงกรรไกร ส่วนแขนซ้ายจะเป็นหัวอีกัวน่าที่มีมือซ่อนอยู่ภายใน และยังมีจรวด turbo missile ที่ยิงออกมาจากปากได้เป็นอาวุธร้ายได้อีกด้วย โดยหลังจากนี้เราก็จะเข้าสู่ช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพิ่มเติมกันนะฮะ คำว่า Fuzors จะอ่านออกเสียงว่า Fuzors ไม่ใช่ Fusers ก็ไม่แน่ชัดว่าทำไม Hasbro ถึงเลือกที่จะอ่านแบบนี้ ดูแล้วทั้งค่าย Hasbro และ Kenner ดูจะชอบไอเดียเรื่องการเอาสัตว์สองชิ้นมาผสมกัน จนกลายเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกัน เพราะทาง Kenner ก็ได้เอาไอเดียนี้ไปใช้ใน sub-line ของ Jurassic Park ในชื่อ Jurassic Park Chaos Effect ที่วางขายในเวลาไล่เลี่ยกัน มีตัวละครอีก 2 ตัวที่ยังก้ำกึ่งว่าจะเข้าข่ายเป็น Fuzors หรือไม่ ตัวอย่างแรกคือ Tiger Hawk ที่ปรากฏตัวในช่วงท้ายของซีรีส์ Beast Wars ภาคแรก เพราะเป็นร่างเกิดใหม่ที่เอาไทกาทอนและแอร์เรเซอร์รวมเข้าด้วยกันจนกลายเป็น Tiger Hawk ที่มีร่างแปลงเป็นเสือขาว แต่มีปีกของนกอินทรี แต่มันก็มีร่างกายที่เป็นโลหะทั้งหมด ไม่เหมือนกับ Fuzors ทั่วไป ที่ร่างแปลงยังเป็นสัตว์ผสมเนื้อหนังแบบสัตว์จริงๆ ทำให้ Tiger Hawk ถูกจัดรวมเป็น Transmetal 2 อย่างเป็นทางการซะมากกว่าหากนับตามเว็บของเล่น อีกตัวก็คือ Magmatron จากซีรีส์ Beast Wars Neo มาดูแล้วจะเป็นตัวละครที่ก้ำกึ่งมากกว่าจะเป็น Combiner หรือเปล่า มากกว่าจะเรียกว่า Fuzor เพราะว่า Fuzors คือร่างส่วนผสมของสัตว์สองชนิดแต่มีเพียงตัวเดียวไม่สามารถแยกร่างออกจากสัตว์สองตัวได้ ในขณะที่ Magmatron จะแยกร่างออกจากไดโนเสาร์3ตัวเต็มๆในร่างสัตว์และสามารถประกอบร่างกันได้ทั้งร่างสัตว์และร่างหุ่นยนต์ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากรู้ข้อมูลตัวนี้เพิ่มเติม เราจะทำคลิปแยกต่างหากนะครับถ้าหากว่ามีเวลา แต่ของเล่นของ Magmatron ที่เอาไปขายในอเมริกากลับระบุบนกล่องชัดเจนด้วยคำว่า Unstoppable Tri Dinobot Fuzor หรือ Fuzor 3 ไดโนเสาร์ที่ไม่อาจจะหยุดยั้งได้ ทำให้แฟนๆยังเสียงแตกว่าแท้จริงแล้ว Magmatron เป็น Fuzors หรือ Combiner กันแน่ ก็เพราะมั่วซั่วมักง่ายแบบนิยายต่างๆ ถึงเป๋ไปเป๋มาตลอดยันเป็นหนังเลยยังไงล่ะ Fuzor ที่นำไปใช้ในแอนิเมชัน Beast Wars ภาคแรกจะมีแค่ Silver Bolt กับ Quick Strike มาเป็น Fuzors แค่ฝ่ายละตัวเท่านั้น เนื่องจากงบประมาณที่จำกัด เลยมีตัวละครที่น้อย บวกกับเกรงว่าตัวละครจะมากเกินไปจึงไม่สามารถบริหารบทได้แบบในยุค G1 นั่นเอง บุคลิกของ Silver Bolt ใน Beast Wars เวอร์ชั่นที่เอาไปฉายในญี่ปุ่น ถูกปรับเปลี่ยนจากพระเอกอัศวินขี่ม้าขาวผู้ทรงเกียรติ กลายเป็นหนุ่มบ้านๆนิสัยดีเรียบร้อยพูดจาสุภาพและโลกสวยแบบชีวิตคิดบวกแทน Silver Bolt ก็เป็นหนึ่งในตัวละครจาก Beast Wars ภาคแรกที่มีบทต่อใน Beast Machine แต่ดีไซน์ถูกสับยับเพราะเห็นว่าดูตลกไม่เท่แบบในภาคแรกเลยสักนิด และเพราะเขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่แฟนๆค่อนข้างจะนิยมชมชอบ แต่เอามาฆ่ากันในด้านดีไซน์ในภาค 2 แบบนี้ กระแสตีกลับจึงจัดว่าค่อนข้างดุดันไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียว แบนทอเป็น Fuzors ตัวเดียวที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ต่อหรือไม่มีบทบาทในจักรวาลสัตว์ร้ายฝั่งญี่ปุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะ มังงะ หรือแม้แต่ของเล่นเลยก็ตาม ทอก้าเป็นหนึ่งในสามของ Fuzors ที่ถูกนำไปใช้ในจักรวาลสัตว์ร้ายฝั่งญี่ปุ่นอย่างชัดเจนทั้งอนิเมะ มังงะ และของเล่น ในเนื้อหาของ Beast Wars Neo ทุกเวอร์ชันแต่เปลี่ยนจากฝ่ายคนดีเป็นฝ่ายผู้ร้ายอย่างเบรนทอน ซึ่งเป็นเหล่าสมุนชั่วร้ายของยูนิครอน และเปลี่ยนชื่อเป็นเอเฟลอกา ควิกสไตรค์ในเรื่อง Beast Wars ไม่ได้เปลี่ยนจากฝ่ายคนร้ายจากการฝังชิปตั้งโปรแกรมในร่างโปรโตฟอร์มให้เปลี่ยนเป็นฝ่ายเพรดิคอนแบบตัวละครอื่น เช่นเดียวกับแรมเพจในซีรีส์นี้ นั่นหมายความว่าตัวมันอาจจะเพี้ยนจากขนคลื่นควอนตัมหรือไม่ก็เลวโดยสันดานอยู่แล้วก็เป็นไปได้ ในเนื้อหาฉบับนิยายภาพของฝั่งญี่ปุ่นบอกว่าหัวงูเห่าของ Quick Strike สามารถพูดเองและคิดเองได้อย่างเป็นอิสระ และแยกเป็นอีกบุคลิกจาก Quick Strike เป็นหลัก โดยมีกิมมิคลงท้ายด้วยคำประโยคที่มีคำออกเสียงว่าโคกับบุระ โดยรวมแล้วจะกลายเป็นคำว่าคอบราหรืองูเห่านั่นเอง หัวงูเห่าที่ใส่เข้าไปในร่าง Fuzors ของ Quick Strike มาจากไอเดียของทีมดีไซเนอร์ชื่อเลนนี่แพนซิก้า เพราะเขาชอบงูมากๆ ในข้อมูลข้างกล่องของเล่นของบัตสครอลจะบอกว่าเขามีอาวุธอีกชนิดที่เรียกว่า Ion Disc ซึ่งเป็นอาวุธชนิดเดียวกันกับตัวละครใน Beast Wars ที่มีชื่อว่า Manterror เคยใช้เหมือนกัน ซึ่งตัวละครนี้ก็ยังแปลงร่างเป็นตั๊กแตนตำข้าวเหมือนกัน แฟนๆ จึงตั้งทฤษฎีว่าก่อนจะกลายเป็น Fuzors บัตสครอลก็เคยเป็น Manterror มาก่อนนั่นเอง แต่แล้วในเนื้อหา comic ในเวลาต่อมาก็ปรากฏตัวว่ามันสองตัวเป็นคนละตัวกัน แถมยังปรากฏตัวในฉากเดียวกันบ่อยครั้งอยู่อีกด้วย แม้ว่าเทราเกเตอร์จะแปลงร่างเป็นสัตว์ผสมระหว่างจระเข้กับเต่าสแนปปิ้ง แต่มันก็ไม่ใช่สายพันธุ์เต่า Alligator Snapping Turtle ที่มีอยู่จริง แต่เป็นเพียงแค่มุกจากการเล่นคำเฉยๆเท่านั้นเอง เดิมทีแล้ว Injector จะมีชื่อว่า Aqua Sting ซึ่งคำนี้ก็ยังคงปรากฏอยู่ในโฆษณาของเล่นของ Injector อีกด้วย Injector เป็นหนึ่งในตัวละครโปรดของ Mary Scott หนึ่งในทีมเขียนบทแฟรนไชส์ของ Transformers ในยุคของ Transformers Prime มาตั้งแต่เด็กกันเลยทีเดียว แต่ทว่า Injector ก็เป็นหนึ่งในของเล่นที่ขายไม่ออกจนค้างสต็อกมาอย่างยาวนานจนถึงยุค Unicron Trilogy กันเลยทีเดียว Injector เป็นหนึ่งในตัวละครที่เอามาใช้อย่างชัดเจนในซีรีส์ Beast Wars Neo โดยเป็นหนึ่งในกลุ่ม Beltron และเปลี่ยนชื่อเป็น ลาโทลาตา เนื้อหาข้างเคียงที่เกี่ยวข้องกับ Sky Shadow มักจะบอกว่าหัวของอีกัวน่าในร่างสัตว์จะกลายเป็นมือซ้ายไปแบบทั้งแบบนั้น โดยละเลยข้อเท็จจริงว่ามีมืออยู่ข้างในจนมาถึงยุคของ IDW ก็ยังใช้แนวคิดนี้อยู่เลย Sky Shadow ถูกนำมาใช้ในซีรีส์ Beast Wars Neo อย่างชัดเจน โดยอยู่ในกลุ่ม Beltron ในชื่อของ Drancon ส่วน Fuzors ตัวอื่นๆที่เหลือนอกจากแบนทอแล้วก็ยังมีปรากฏในสื่ออื่นๆอย่าง Beast Wars ฝั่งญี่ปุ่นในรูปของมังงะ นิยายภาพ หรือของเล่น ทั้งหมดที่กล่าวมาก็ยังเป็นเพียงข้อมูลที่สรุปเอามาแต่เนื้อหาในส่วนสำคัญบางส่วนที่ยังไม่ครอบคลุมทั้งหมด เช่นเนื้อหาของ comic บางสำนัก เนื่องจากอาจจะทำให้เกิดความสับสน บวกกับ comic บางชุด ก็อาจจะเป็นของเก่าและหาได้ค่อนข้างยาก จึงไม่ได้นำมารวมในคลิป ส่วนคลิปต่อไป จะเป็นเนื้อหาของอะไรนั้น ก็ต้องรอติดตามชม เพราะในยุคแห่งสัตว์ร้ายก็ยังมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่อีกมากมายแบบ More than meets the eye โดยเราก็ขอทำการขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ และก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เรียบเรียงข้อมูลให้อย่างคุณไลโอไคเซอร์ ที่ช่วยหาข้อมูลดีๆมาให้เราทำคลิปกันในวันนี้ด้วยนะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมต้องการคุณภาพคลิปที่ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม ก็สามารถสนับสนุนผ่านทาง Truemoney Wallet ที่ผมจะแปะเบอร์ไว้ใน Description เพื่อเป็นต้นทุนในการพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ยิ่งขึ้นไปอีก และถ้าหากต้องการให้กำลังใจ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ และการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ See you again next time สวัสดีครับ